นี่สำเนาตัวนี้มีคู่ฉบับไหมครับ
ตัวที่ก๊อปมาที่ที่ถือเก่าครับ
โอเคเดี๋ยวเอาตัวจริงเก็บไว้เนาะเดี๋ยวเอาสำเนาให้ การต่อไปคือเขาจะนำไปที่เรื่องร้องเรียนทางวินัย
ครับ
ถ้าเป็นยังไงเขาได้ติดต่อกลับไปหาอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอเคตอนนี้คือรับเรื่องไว้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ต้องเดี๋ยวเรื่องส่งไปต่อทางงานวินัยอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเค
ที่กรุงเทพเลยใช่ไหมคะเราไป
ครับผม ไป ตอนแรกไปที่
เลยเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่มาเนี่ยก็คือทางปปภเนี่ยเนาะเขาได้มีการแจ้งความคืบหน้ามายังเห็นเจ้าหน้าที่
สำนักงาน ครับ
เนี่ย ปฏิบัติงานปกติแล้วเราอะกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็น
โอเคยื่นให้ดูไม่มีหมาย
ไม่มีหมายมีหนังสือ
อ่าไม่มีหมายค้น
ไม่มีหมายค้นไม่มี
ขอโทษนะครับครอบครอบครัวเรามันเคยมีประวัติอะไรเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรไหม
ก็ก็เคยมีจ้ะ
ไม่หมายถึงว่าคือเราถามดูเฉยๆว่า
อืมอืม อืมนั่นแหละ
คือแปลว่าคือแบบคืออยากรู้ว่าเอ้ยอยู่ดี
คือ ชุด เจ้าหน้าที่ที่ที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้าค้นบ้านผมในวันนั้น เขายังทำหน้าที่ปกติภายในจังหวัดครับ
อืม
ยังทำงานปกติ ครับ คือความกังวลใจ
ก็เลยทำให้เราเกิดความกังวลใจ
ครับ กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
อืม
ครับผม
นอกจากเห็นเขาทำงานปกติแล้วเขาเขาแสดงพฤติกรรมหรือว่าท่าทีอะไรที่จะมาข่มขู่เราอะไรไหมครับ
ก็ก็มีบ้างครับ
ลักษณะไหนครับ
ใช่
สายตาหรือว่าอะไรยังไงพฤติกรรมแบบไหน
ผม ผมไม่ขอพูดส่วนนี้ ก็มีส่งคนมาข่มขู่บ้างอะไร ก็
เออ
ทางผมทางครอบครัวก็ ก็กลัวครับกลัวจะได้รับอันตรายด้วย ก็เลย ปรึกษากันและเดินทางไปปรึกษาอาจารย์เดชาที่กรุงเทพครับ
อืม แล้วระดับกองบังคับการเราได้ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนั้นหรือยัง แล้วเขาให้ความมั่นใจอะไรเราได้ไหมครับ
ก็ก็ยังครับแต่ แต่ทางครอบครัวก็ยังมั่นใจในความ ในการทำหน้าที่ ของ ของตำรวจครับว่าจะให้ความยุติธรรมครับ ครับผม
เออเราไปนอกรอบเนาะ
พี่โทรหา ผู้บัญชา
อ๋อ